ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้คอยก็อยู่ที่เฮินสาวลิน อันหลังจากที่ที่เฮาเซ็งหรือว่าที่เฮาสอบสอบแล้วตอนแรงๆก็ว่าพากันกินอันนั้น กินเสโสนกับสาวลินแล้วก็สาวฝนสาวปอนแล้วก็สาวลินลินสองลินมาอยู่นำกันแล้วก็มีหมู่อีกผู้หนึ่งสาวแม็กทุกคนกะถ้าเบิ่งทุกคนสาวฝนกับสาวแม็กเพิ่นย่างไปซื้อ เคิงมาเฮ็ดเสโสนทุกคนกะทาอยู่เฮินสาวลินนี่กับสาวลินแล้วกับสาวลินสองลินทุกคนซับสนแห้งแล้วก็สาวปอน ถ้าไปเบิ่งบาสุเพิ่นมาทุกคนถ้าคอยก็สิไปหาเก็บผักขมท่าไปไปเบิ่งกันเลยทุกคน ตอนนี้
อาทิตย์ค่ะ
สองคนเพิ่นก็มาแล้วทุกคนเด้สาวแม็กกับสาวฝน
สาวแม่กับสาวฝนมาเหาะแล้วผู้บ้า
เอ้าอะไรอะ
พากันไปซื้อเครื่องเขียน
มึงให้เงินสะบงเงินค่าเครื่องน่ะ
เอากูให้แล้วได้เก้าพัน
ยังยังแน่ยังพบอยู่บ่
หายสะบงว่ามึงให้กูแต่สาวผ่านได้ใบสาว
ใบเศร้ากับเก้าพันกูให้
น้ำแข็ง
เฮ้อบ่
แล้ว
แล้วกัน
ได้เก่าบ่มีเก่า
กำลังเถียงกันทุกคน
กูให้แล้ว
เบิ่งเงินในกระเป๋ามึง
เงินเงินอยู่กระเป๋ากูมันบ่มีจะพันแล้วเงินน้อยแล้วมีแต่ใบ
ได้อะไรมาคะ
นี่ค่ะ
เศร้าพัน
มึงหลายบ่ได้หายนะมึงให้กูเป็นสาวพัน
เธอบอกว่ากินเป๊ปซี่ไม่ได้เราซื้อน้ำเขียวมาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็หากะมาแต่ซื้อผักเด็กสาวแม็กกำลัง ซอยอะไรนะ
ปากกาขาว
ซอยผักกาดขาว เครื่องหาก็บ่ได้มีหยังดอกทุกคนเลยกินซ้ำมีเงินออกกันผู้ละ20,000
ลูกจัง
20,000กีบทุกคนเอ้ย
ลูกจังเลยนี่
เด้นี่ก็ผักบงผักบุ้งทุกคน นี่ก็ผักกาดขาวนี่มากินน้ำกันเลยทุกคนเด้อ คนสวยกำลังซอย
อุ้ย
คนสวยคือฟาวแท้ มันคำบ่
ฝ่ามือหายไปอย่าลิ้นอย่าลิ้นมา มาหาลิ้น
ฟาวมาหาเห็นเวแต่กะเยอะ
เยอะที่สุด
ปะเฮาสิไปล้างมันนี้กันทุกคน นี่คืออะไร
ทั้งดอกทั้งใจ
ฮอนดอกฮอนดอกไปไปล้างกัน
ว่าเกือบกันเลยสุด
เกือบหัด
กีบก่อนเนาะเฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งเอาแม็กกินค่ะ
ทานล้างผักยังงามเลย ดูสิดูสิทุกคน
ตัวนี้นะบ่ได้ตัดบ่
ตัดให้อย่างบ่ตัดก็ยากนะ
ตัดแล้วนะ
คือคือบ่ตัดเครื่องตัดเครื่องหั่น
ตัดบอก
เออตัดเครื่อง
มันจะได้กินหลายค่ำอ่ะนะ
อืม
เพราะว่างบหามันน้อย
เบิ่งแหน่ คน คนคนงามเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันงามๆแหน่เด้อ
ซื้อยองกูไรปีกูเคิน
น่ะ เบิ่งสาลิงกับเคสซอยก่อนบัดนี้
เออตัน นี่คือใคร นี่คือใคร
นี่คือสาวลิน
สาวลิน นี่คือสาวลินนะทุกคนนะ
มาเฮ้ย ใครสิเฮ็ดเธอตั้งตัวลายสลิงกับซิตัส
วันนี้ลาสิบอเฮ็ดทุกคน
สลิงกับซิตัสฮอนด็อกแด ตัดตัดครึ่งตัดครึ่ง
อันนี้แหละคือใคร
โอ๊ย มีดบาดมือเลยป่ะจะหน่อย นี่เอาเอาสิปาดแบบสลีกเอาหน้านี้เอาเนาะเพราะว่ามันจะเฮ็ดตอนยาวๆเนี่ยเบิ่งเอาเข่งก็บัดนึง
โอปาสมือก็ได้ แล้วเธอทำอะไร
ล้างผักจ้า
ผักอะไรนั่นมันเห็ดนะ
เอาก็สิใส่เข่ง
เออใส่อันนั้นนะแซ่บไดใส่เฮ็ดเฮ็ดตามฟ้านะ
อืม
มันบ่มี
เฮ็ดอันเฮ็ดเถื่อตนเธอเฮ็ดนางฟ้าติ
เอาเคยได้แซ่บได
นี่เอากระเทียมซอยสลี
วันนี้เราจะไม่ทำนะ เราจะเป็นคนดู
อือฮึเคยเอามาทายให้เองนะพัดถ่ายตอนเวลาซอยนี่
ลากะสิจับกล้องเออสาวลินพร้อมทุกคนแต่จะปิ่นกล้องลังนะทุกคน
กูแล้วไอ้โหยานต่ำอยู่ในสูง
นี่ทุกคน
ข้าวกับซีซอยแบบนี้แบบนี้
แบบเดอแบบนี้บ่เอาโห
อืม นี่ค่ะซอยแบบนี้นี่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 
นี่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 อ๋อ
เฮ็ดแนวนี้ มันจะได้กินหลายคนกินน้ำเดียว
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดที่เป็นกำลังใจเฮ็ด
เฮาก็อยู่ เฮาก็อยู่เถียงหน้าน้อยเฮาเนาะมื้อนี้กันบ่อนเก่าบ่อนเดิมบ่อนที่เคยกินเคยอยู่หมู่คูก็มาหลายหลายบ่อนนี้กัน
เพราะว่าลินนะเป็นเป็นคนบ้านท่าดอกแก้ว แต่ไทเฮานะเป็นคนบ้านอื่น
ก็เลยมานี่ตลอด
บ้านลินอยู่ในเมืองเด้
ไม่เคยอาจจะบอน
คันว่าบ้านข่อยบ้านนอกสุดอะไร
นี่ใส่ฝนไปเอาหยังมา
เอาผักมาจ้า
พักอีหยังน้อ
ผักอ่าผักโบผักหอมแล้วก็ผักขมจ้า
โอ้นี่สาวฝนไปเก็บผักมาแล้วทุกคน
ว้าว
โอ้ my god
หลายกล่องขนาดเนาะ
สาวแม็กคนงามกำลังพัก
ครับบทนี้เด้อ
วุ่นวายมากเลยค่ะตอนนี้
อ่ายุ่งครบอ่าทุกคนมาเบิ่งยุ่งครบค่อย
พี่เลิก
นี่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 
ไปไป เอาอ้าตายใช่ไหม
แค่มันไป
เอาก็ก็ให้มันกินอิ่มสักก่อนหน่อยนึง
นั่นแหละค่ะจะจับกล้องลืมจัดการเนาะคนงามเอ้ย
เฮ้ยพอแล้วเหรอของเองนะ
อืมตอนนี้เราก็กำลังล้างผักทุกคน นี่
พ่นน้ำก่อนนะเออ
เล็กดีบะ
นี่ก็คือผัก เออ อันนี้ก็คือเห็ดที่เราซีเซอร์ในมื้อนี้ อันนี้ก็คือผักขม ผักขมนี่ท่านได้ล้างทุกคนกำลังสิล้าง
มีน้ำบอก
มีบ่เป็นหยังดอก
หนาววะ
อืม เยอะแยะมากเลยทุกคน
พักธรรมชาติจากบ้านนา
ผักจากโสนแม่พรเองทุกคน แม่ใครนะ
แม่สลิง
แม่สลิน
น้อยนี่ไง มันต่ำกล้องเหรออีกหอมหนึ่งกำลังโต
จุ๊บ
นี่พี่น้องที่งาน
เดี๋ยวนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็สิไปค้างหม้อกันทุกคนบัดนี้
นี่กันนะ
ไปกันเลย
หามาเพจมาตู
ไข่
แพง
สบายดีทุกคนฝากซองสาวลินนะเด้อสาวลินผ้าโทภาษาไทย
ชื่อเอาวะ
เดี๋ยวนี้ก็กำลังเห็นเฮ็ดคลิปลงกันยังบ่เก่งปานเลยก็
อ่าโท ยังบอก
พาติดตามติดส้มนำกันนะเด้อเฮ็ดพิษนะเลยกะติส้มนะเด้อผู้ส้ม
ชมไปแน่ทุกคน
ว่าแม่คนรออันนี้ก็
ตอนนี้ที่ห้าวกาบ่ได้สู้เฮ็ดคลิปเด้
มาทำอะไร
คนรอมารู้คนขี้ลาย
อทุกคนการ การเบิ่งบนเทนสิ่งทุกคนเอ้ย
กินแล้วบ่เฮ้อเฮ้อจังแม่กินแม่
ป้ากินสองคนเลย
มาเด้อ
บ่ซูน
อือ
ตอนนี้สาวลินกำลังเฮ็ดหยังสาวลิน
ตำแจ่วเฮ็ดสีศูนย์
ตำเจไว้สิซูน
ตาก็ลองเฮ็ดบางเทือนึงใส่หมากแซ่
บ่
ตำมะเพชรใส่ของบางเห็นนะเราก็โอ้ใส่แจ่วสีศูนย์
ไอเธอล่ะเธอทำอะไรน่ะ
อหย่างก็เขาก่อนว่าไทยเขาเอิญยังก็อันนี้นะ
เส้น
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
บตัดเลยบ่เฮ้ย
เธอทำวุ้นเส้นเหรอ
รัดบอก
ตัดเอาให้มันต่างกันสั้นในกินสบายแน่
บอกให้เอาสองถุง
มาแต่ไหนคะ
ฝนมาแล้วบ่ฝน
เออพอแล้วตัดน้อยพอเลย มาตัดกัน
อืมถ้าไปเบิ่งบาทให้เฮาเฮ็ดแล้วกันทุกคน
แม่อะไรนะ
มันขีดตา
ไปะ อืม
เอากินไหน
ตอนนี้เธอจะทำอะไรนะ
น้ำมัน น้ำมันน้ำเอฟซีสฝน
อะเอามาลักมาอีก
เอาอีแม่เอา
เออคนละตุ๊กที่ว่ามาจะเหินอีก
เฮียสลิน
เอาสิพัด
ประเดะเนี่ยแซ่บจะบอย
อันนี้หอม ยังแล้วแนวนั้นเลย
ใส่
มาตำมึงนะ
สิ
น้ำมัน
แซ่บแซ่บ
อ้าวแต่ไฟ
พอทำนี้กัน
ไฟยังบ่ได้ซ้ำอ้าวเจ้าเล่นในบริษัทบอก
ไม่ใส่หลาย เอากระลุ่นกระลุ่นกระลุ่นน้ำมันก่อนให้น้ำมันร้อนก่อน
แมนบอกอ๋อ
แล้วเราก็สิพัดอันนี้ลงไป
แต่ละกล้องก็ได้
เอาเฮ็ดเฮ็ดอึบอึบอึบทุกคนอึบอึบ
นี่ มันก็ตำมาเพชรนะพี่น้อง
ถึกมันหมอนี่ไปถ่ายญี่ปุ่น
จีจีกันอยู่อยู่เนาะหลายกล้องก็ได้
สบาย
อันใด
สบายดีทุกคน
ถ่ายอยู่บน
ถ้าผู้เป็ดไว้อยู่
ฟ้าซองกันเด้อทุกคนซองอีลาสาวผู้ไทยน้อย
เออพอมามาถ่ายนะก่อน
ไฟกับฟ้าแน่
อีนี่ถ่ายบ่เป็น
อาทูนี่มันออก
สบายดีพี่น้องฟ้าซองเรเดอร์สายฝนสาวผู้ไทย สบายดีฟ้าซองเรเดอร์ลินสาวผู้ไทย
สบายดี
ฟ้าซองเรเดอร์สาวฝนมาสาวผู้ไทย เฮ็ดแล้วบ่ เฮ็ดแล้ว
เอาคลิปลงแล้วก็น้ำมันเท่ากันยังทันได้ฮ้อน
สาปอนมาบ่มีโทรศัพท์ทุกคนความจำเต็ม
น้ำมันเท่ากันยังทันได้ฮ้อนไปเลย
แม่นใครใจดีก็ซื้อให้ในเด้อ
น้ำมัน
ได้แล้วไหม
น้ำมันยังบ่ฮ้อนไปเลย
สู้กูได้สะ เอามาเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้เด้ไผ
เป็นยูทูบเบอร์เบอร์เราแม็กไงมาเป็นยูทูบเบอร์เด้อแม็กเด้อ
บ่มี แก๊งยูทูบเบอร์คนดัง
กำลังพาด พัด
เบิ่งลอง
ยูทูบเบอร์
ลองเบิ่งหน่อยหนึงเนาะ
สบายดีทุกคนรอบที่สาม
เอา
ยังบ่ฮ้อน
เออ ยังบ่ฮอนทุกคน
มือใดที่ได้กินนี่นะ
ยังบ่ฮ้อนแฮง เอาแม่บีบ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 
ซอยกันซอยกันเฮ้ย
อ๋อแต่ละเตะดังเนาะ คือบ่เสิร์ฟหมดเลยเฮ้ย
ใส่เบิดเลย
มาจังโน
ใส่ไปเลย
บีบเดี๋ยวละหน่อยมันบีบบ่ออกหลาย
มาบ่ใหม่แต่ไหนเฮ้ย
นะเอาอยู่ทางโหนะบ่งนะบ่งนะเฮ้ย
ให้เธอหัวรีบเลยเฮ้ย
เอ้ยจับให้มันเนี่ยแป๊บเดียว
เอ้ยน่ะ
ไปแล้ว
ได้ตอนไหนวะ มาสิแบบ
เอาจานมาแน่ลินจานจานให้
อือหือหอมเด้
อืมโคตรหอมเลยทุกคน
เคล็ดลับของความแซ่บอร่อย
สูตรนี้เนาะไหมคะ
อืม เปิดร้านได้อยู่ป่ะพี่น้อง
บ่เป็นตลอด
เล่นเล่น
จานเนี่ยให้ยังจานน่ะ
เออจานจานจานใหญ่กว่านี้
เอามาทำไม จานตัวเป็นพระธาตุนะลิน
อืม
อะไรวะ
ว้าว เอาให้เบิร์ดไส้เบิร์ดพุงเลย
แม่นแล้ว
วันนี้บอก
เออเป็นไรก็ได้คอยตีพัดลูกคอนดอก
ลูกคนดอก
ลูก
บอกว่าลูซีนเลย
พันลูกคอนโดกับเป็นเนาะโอ้ยจะเป็นศาสตร์
ได้แล้วเนาะตรงนี้กันเราก็สิเอาอันนี้ลงไป
บ่เสิร์ฟน้ำบ่
อย่าพาอย่าพา เอาให้มันเบิดใส่เบิดผุงมันนี่เสียดายซื้อมาแพงสิบสองผ่านผู
สิบสองเมนเบอร์แต่ตอนนั้นคือสิบสามสิบสี่สิบห้าเลยเลย
ฮานเด้อ
สิบสี่บอกหรือสิบแปดนี่นะหันเจ
ฮานฮานเลอ
ยี่สิบบาทสามสิบบาท
มี
เอาเอาอันนี้ลงไปพี่น้อง
เอาเส้นลงไปพัดเลยจังหน่อยให้กะ
บอเอาอันนี้ลงพานแล้วเราก็สิเอาขึ้นมาอีก
ยันมะ
แล้วก็ใส่น้ำ
เอา
เอาขึ้นมาให้ไปเลยพัดแล้วก็ใส่น้ำ
หมอมันสิล้นหมอ
ฮะ พันแล้วก็เอาขึ้นมา
ตู้กูบอกเข้าใจดิ
โอ้ย เกาล่องบลละเลย
บอเขาพันแล้วเขาเอาขึ้นมาแล้วเขาเอาลงอีก
ใส่น้ำแบบนี้แหละ
อุ้ยเบิ้งซีคือซีเจียวบอกเนาะ
เอาเอาลงเลย
เอาลงไปเลยแหละ
เอาลงเลยก็ได้
มันล้นหม้อไหนมันนะบอบริเฮแล้วเขาเอาลงอีกทีละหน่อย
น้ำโนมันกะเฮเบลเลย
ได้แล้วเฮากะอืม
เออ เจ้าตักขึ้นมาทำไม
ฉันงงมากนะ
มาถ่ายใกล้ๆนะสปอน
อื
บอกบอกครับ
ม
แต่ละกล้องกันเนาะเฮ้ย
ป้าทุกคนเอ้ย
หนักหนักหนักเอาลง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 
เฮ้ยเฮ้ยจับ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 ช่วยกัน
ไปพอเด้อ
อืมฮึกำลังการทุกคน
มันเฮมันเฮ
อะไรซูทอดปลั๊กไฟตอนไหนวะ
มันเฮเฮ้ยโอ้ยเสียดายเด้
ทอดแต่เหิง
พักคุมเอาพักคุม
เอาเห็ดเห็ดเห็ด
เอาลงเลยแล้วก็
เฮ็ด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 
กบเวน
อย่าลืมเส้นเด้อ
เอาเฮ็ดลงก้อนนะเฮ้ย
เซ็นเซ็นบัตรแล้วจะเอาลงบัตรเดียว
ได้แล้ว โอเคแล้ว
จนล้นเนาะ
เซ็นเซ็นจะมาจะเอาลง
ปิดฟ้าบัดนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อป้าจุดล้นเลยทุกคนเลย
มันยังสิแวบน้าดินฟ้านะเฮ้ย
ป้าป้า
โอเค รู้เรื่องล้นเลย
ขนาด
รอวันนี้กัน
ขนาดเยอะใส่เบิร์ดมันแห้งกระเต็กล้นแล้ว
รอต่อไป
ทาทาก่อน
นี่ตอนนี้ที่เฮาก็กำลังทามันนั่นโฟดทุกคน
แค่อะไรกูกินแล้วกู
อ้อยหิวข้าวมากเลยทุกคน
มันสิเห็นหมดละ
ทุกคนดูส
ตอนตอนที่แห้งก็พอเด้อิ
แล้วก็เจ้ากา
ว้าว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 
อันฟ้ามันยังบ่พ้นเลย
เฮ็ดเลี้ยงริ้วๆริ้วๆหั่นเด้กินไวๆหั่นเด้
อัดฟ้าไว้ทุกคน ตึ้ม
เอามาจอมา
อัดฟ้าไว้
อ้อยังยังนะ
มาทุกคนต่ำ
ลิน
มามาตำจ้า
จอก
เดี๋ยวจะพาจะพา
ตำถ้อยบ่
หนึ่งสอง
อ้าทุกคน
มันคือดักกว่าหมูแท้สุด
หนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองสาม แล้วดอมให้กูเด้อ
ปาร์ตี้น้ำเขียว
อืม
กินน้ำเคี้ยวเข้ามาแล้ว
มีน้ำเขียวก็เมาได้กู
ไปเอาใหม่ดู
นะทุกคนกำลัง
ว่าอยู่โทรศัพท์กูก็ได้
เอาไปดิ
กินไรก็เมากินพี่ใด
สลองสลองสิ่งแล้วสลองสิ่งพาน
ยังบอแล้ว
อาโก้หากระเซงมือเดียว
แล้วแล้วแล้วมือทับอีท
เอาไปได้เนี่ยมาเลยเฮ้ย
เสียงกะสีวุ่นวายในทุกคนเพราะว่ามันหลายคน
เอาได้สู
ป้า
วิดีโอเขา
โอ้ยร้อน
ทุกคน
ว้าว คนสวยมากินไหมจ๊ะ
โอ้ยอย่าออดังหลาย
เอาไปเพียง
เป็นยัง
ว้าทุกคน
เป็นร้อนคือขาดขาดเนาะ
นี่ทุกคนดู
เอา
ดูสิดูสิมาเด้อทุกคนเด้อกึดไว้แล้วกับบันนี้กะ
ปาด
พูดไว้
หยุดไป
อัดไว้
อัดไว้
กุดอุ้ยแม็กแม็ก
บอล
เองว้าวเสือเอาลงบาดเดียวเลยอันนั้นนะนะเทาะลงเลยก็ได้มันจัง
บอล บอลแอคเนี่ยเด้อ
มันใส่อีมานึงให้ความหนูหน่อยเนาะ
อันนั้น เออส่วนหมดเลยนะมันได้อยู่ มันช่วยได้อยู่
บอกมันยังยังอีอันนั้นจงไว้
อืม
เพราะว่าเขายังสิใส่น้ำตื่มเด้
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำคน
บอก
มันสิบ่หนูได้
อ่า
ถ้ามึงมีสัญญาณเธออยู่นี่นะ
ได้แล้วอัดไว้แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เยอะดิ
อืมทุกคนสุกแล้วสุกแล้ว
เอาไหมเออเออ จักหน่อยจักหน่อยใจเย็นๆทุกคนเส้นร้อนสุกก่อน
อะไรเติมบ่
อยากเข่าเด้
เป็นยังเขาคือกินเป๊ปซี่บ่ได้
มันจักมันแพ้
แพ้ขาวสักคือดู
แพ้เขามาทุกคนยกนี่
อุ้ยอุ้ย
ตุ๊บตุ๊บ
เบิ้งเบิ้
ตุ๊บ
มันคือเพลงเนาะ
งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอากะกินน้ำเขียว
มาเปิดแอปอ๋อสุกแล้ว
เออ
อย่าพาเว้ยอาทิตย์ก่อน
คนสุกเป็นเทียบหอยแล้วป้าอะตักตักตัก
จิบมึงดูอันเส้นร้อนนะ
สาวแม็กตักตักตัก
ชิมมังกร
ตักเลยนะเจ้าวันนี้เลย
อืมซิมซิมซิม
ชิมก็ได้ทุกคน
โอ้บริซิมไปตักเลย ตัก
ปล
เอาคน
เลยได้
าต่อ
อุ้ยพัก
อะกินกินทุกคนกิน อ่า เป็นอะไรปิ้นมาปิ้นมา อืมแซ่บแห้งบ่
แซ่บเอาว่ะ คำแรกถูกใจ
หอน
โอ้ยก็รีบมาแซ่บ
คำต่อไป หนีเข้าเลยเด้อมากัน
เจ้เป็นไดเจ้
เอาวะ
เบิ่งเจเฮาทุกคน
เอาสูโทรศัพท์กูเราเป็นตะควันมาเลย
โอ้ว้าว
อย่าเห็นแบบนั้น
ความความลงหม้อสไตล์แล้วเนาะ
เป็นอะไร
โอ้แสบอยู่เลย
แซ่บบ่
น้องตู้
เอาน้ำนี่
ตัก
อืมทุก
พอแม็กโอ้
คือบักแม็กได้พูน
คน
พูน
อีบอนะ
ไปกับแม็ก
นี่ทุกคน นี่ทุกคน
มาเด้อเอฟซี
อื
จังไดเออเบอร์เบอร์เอฟซีจังไดอัน
ม
บังบัง
สมัครตาย
อืม
เอิญจะมาบ่ได้วะ
แซ่บอะไรทุกคนเลย
เอาเอาคลิปลงตอนนั้นเด้เอฟซีโทร
อืม อืม
บังกล้องกูเว้ย
สาวคนเบอร์เอฟซีแล้วว่าแซ่บบ่เฮ้ย
อ๋อบังพอแม็กกินทั้งหลัง
อืมทุกคน
กินหรือสิแตกแซ่บบ่อีลาน้อยแซ่บบ่น้องปอน
แซ่บ
บอแม็กไปเสร็จเลย
ระวังมากินน้ำเด้อ
เจาะความ บ้าแต่ละคนค่ะอันนี้ก็ซีได้ขอโตวกิน
ตัดต้องนี่ตัดต้อง
โอ๊ย
ก่อนพี่น้องเอ้ย
อุ๊ย
ว้าย จักเสียงมันเลย
ขอตัวไปกินแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องไหวกับว่า
คลิปก่อน
ทุกคนตอนนี้เฮาก็อิ่มไปที่เอ็มฮอยแล้วทุกคน
อิ่มแล้วตอนนี้
กะสิพากันเมื่อเลยทุกคนบัดนี้กะ
อิ่มแล้วบึง
กะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วทุกคนคลิปหน้าจังพอกันใหม่ขอโตเมื่อก่อนทุกคนบ๊ายบาย
คนงามป้า คนนี้กินเพชรบ่ได้ ตอนนี้เราก็สิกินแล้วแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เราก็จบคลิปแล้วทางนี้ก็พูน
บ๊ายบาย